ทำครบ 3 ท่านี้จะช่วยให้คุณนอนหลับสนิท หลับลึกตื่นเช้ามาสดชื่น ไม่งัวเงีย สวัสดีค่ะ ปารณีสุภาพนักกายภาพบำบัดค่ะ
ท่ายืดกล้ามเนื้อขาด้านใน นั่งตัวตรงนำฝ่าเท้าประกบกันทั้งสองข้าง มือจับบริเวณที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง หลังจากนั้นค่อยๆก้มตัวลงช้าๆ จนรู้สึกตึงบริเวณขาด้านใน ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น กอดเข่าทั้งสองข้างดึงเข้าหาลำตัวจนรู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่าง ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่ายืดหลังและสะโพก นั่งบนส้นเท้าค่อยๆก้มตัวลงช้าๆ แขนเหยียดตรง ก้มหน้าลงพื้นและกดหน้าอกลง ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง
ถ้าทำครบ 3 ท่าที่ปาแนะนำไปนะคะทำต่อเนื่องกันทุกวันนะคะ รับรองเลยว่าจะได้คุณภาพการนอนที่ดีมากขึ้นทำให้สมองและร่างกายได้รับการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครอยากเห็นผลเร็วกว่านี้นะคะ บางคนมีปัญหานอนหลับยาก นอนหลับไม่เต็มอิ่มนะคะ หรือว่ามีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน หรือบางคนเนี่ยหลับตาอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าสมองเนี่ยคิดไปเรื่อยเลย พอตื่นเช้ามาเนี่ยสภาพก็คือเหมือนซอมบี้ทุกวันเลย ปาก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ หาอาหารเสริมแมกนีเซียมมาทานควบคู่ไปด้วยค่ะปาแนะนำแมกนีเซียมผสมวิตามิน B ของ DrFrei นะคะ ตัวนี้คือดังมากนะคะ ฮิตมาก เน็ตไอดอล influ เนี่ยคือรีวิวเยอะมากเลยนะคะ เพียงทานวันละ 1 เม็ดฟูก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง เอาง่ายๆเลยนะคะ เพียงทานต่อเนื่อง 3 วันเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่าตัวเองเนี่ยนอนหลับสนิทมากขึ้น นอนหลับได้เต็มอิ่มนะคะ ตื่นเช้ามาสดชื่นไม่งัวเงียแน่นอน และตัวนี้มีวิตามิน B นะคะ ช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองค่ะ ช่วยคลายเครียดได้ด้วย หลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นแมกนีเซียมผสมวิตามิน B รวมจากแบรนด์ DrFrei ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายออนไลน์นะคะ หรือว่าที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ อย่าลืมทานควบคู่ไปกับการทำกายภาพที่ปาสอนไปที่ต้นคลิปนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นทำร่วมกันรับรองว่าคุณจะมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นจริงๆ ยิ่งคุณได้นอนหลับให้เต็มอิ่มนะคะ ตื่นเช้ามายังไงไม่ให้รู้สึกงัวเงียไปทั้งวันทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นตัวกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการนอนที่ดีนะคะ